สบายดี LT Vision ไทย จีน บรรลุฉันทามติ สานสัมพันธ์ ทางรถไฟ ความมั่นคงทางไซเบอร์ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านหวังอี้ มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ซึ่งเดินทางเยือนไทยกล่าวครับว่า จีนและไทยเห็นพ้องที่จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน และยกระดับความร่วมมือด้านต่างๆ อันรวมถึงทางรถไฟและความมั่นคงทางไซเบอร์ ณ งานแถลงข่าวร่วมกันกับท่านดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย โดยท่านหวังได้กล่าวครับว่าปีนี้ตรงกับวาระครบรอบ สิบ ปี การจัดตั้งความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านระหว่างจีนและก็ไทย โดยความสัมพันธ์ทางทวิภาคีนั้นคืบหน้ามั่นคงและมีโอกาสมากมาย ท่านหวังได้เผยต่อครับว่าทั้งสองฝ่ายมีการสื่อสารทางยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์บรรลุฉันทามติ สี่ ประการครับ คือ หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะร่วมสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันของสองประเทศ และยกสิ่งนี้เป็นเป้าหมาย และวิสัยทัศน์สำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ทวิภาคี โดยจะส่งเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ดั่งครอบครัว อย่างทันยุคทันสมัยยิ่งขึ้น และนำไปสู่อนาคตอันสดใสที่มีความสัมพันธ์ทางทวิภาคีที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ประการที่สอง ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะทำงานเพื่อการเปิดทางรถไฟจีนลาวไทยโดยเร็ว และส่งเสริมการพัฒนาโลจิสติกส์เศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมต่างๆ โดยจะมีการพัฒนาบริการรถไฟสินค้าห่วงโซ่ความเย็น การท่องเที่ยว และการจัดส่งทุเรียนแบบด่วน และอำนวยความสะดวกแก่ความร่วมมือทุกด้านในภูมิภาคตามทางรถไฟนี้ เพื่อมอบผลประโยชน์อันจับต้องได้ให้กับประชาชนของทั้งสามประเทศเพิ่มขึ้น ประการที่สาม ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมคุ้มครองความมั่นคงทางไซเบอร์ โดยทั้งสองฝ่ายได้ลงนามบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ และมุ่งมั่นจะปราบปรามการฉ้อโกงทางโทรคมนาคมทุกรูปแบบ ประการที่สี่ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมผลักดันผลลัพธ์เชิงบวก ณ การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งจะจัดขึ้นที่ไทยในปีนี้ จีนจะสนับสนุนไทยอย่างหนักแน่นในการดำเนินบทบาทสำคัญในฐานะเจ้าภาพจัดประชุมข้างต้น ซึ่งมุ่งหารือเกี่ยวกับเอเชียแปซิฟิกการพัฒนา และการสร้างเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก โดยจีนหวังครับว่าการประชุมนี้จะเป็นไปตามแนวทางของวิสัยทัศน์อุตราจายา สอง ศูนย์สี่ศูนย์ วางเส้นทางใหม่และอัดฉีดแรงกระตุ้นสดใหม่สู่การพัฒนาของเอเปกทั้งนี้ครับนายหวังยังอยู่ระหว่างการเยือนเอเชียซึ่งมีกำหนดการเดินทางไปสู่ไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและมาเลเซียโดยนายหวังได้เป็นประธานร่วมของการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพื่อความร่วมมือแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขง แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี